สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่เราจะเดินทางกลับบ้านนะครับ บ้านของเราก็อยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตี 5กว่าๆนะครับ นี่นะครับบรรยากาศชั้น 3นะครับ บริเวณหน้าห้องที่เราพักนะครับ ที่ทำงานของเราเขาเช่าโรงแรมให้พวกเราพักกันนะครับ ตอนนี้เราก็จะเดินเข้าลิฟต์นะครับ เพื่อที่จะไปขึ้นรถนะครับ น้องชายไปรออยู่ข้างล่างแล้วนะครับ เราก็ถือของแบบพะรุงพะรังมากเลยนะครับ มีทั้งกระเป๋านะครับ อีก แล้วก็มีถุงขยะด้วยนะครับ ก่อนเรากลับบ้านเราก็จะเคลียร์ขยะออกจากห้องของเราให้เสร็จนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขวดพลาสติกหรือว่าขยะที่เป็นฝุ่นนะครับ เราต้องเอาลงไปทิ้งก่อนกลับบ้านนะครับ มิฉะนั้นจะเน่านะครับ เราก็ลงมาถึงชั้น 1กันแล้วนะครับ แล้วเราก็จะไปทิ้งขยะกันนะครับ อยู่ข้างหลัง บรรยากาศตอนเช้า แถวโรงแรมของเราก็จะประมาณนี้นะครับ ยังแบบมืดๆหน่อย ก็เหมือนเวลาประมาณ 2 ทุ่มอะครับ ยังไม่ค่อยมีคนเดินเท่าไหร่นะครับ เราก็เอาถังขยะมาทิ้ง แล้วเราก็จะเดินไปรอขึ้นรถนะครับ เพราะตอนนี้น้องชายของเราก็ถอยรถอยู่นะครับ เพราะว่ามันมีรถติดอยู่ มีรถจอดอยู่ข้างหลังนะครับ ตรงบริเวณที่เราเคยจอดรถกัน เวลาถอยออกมามันก็จะถอยลำบากหน่อย ถอยนานหน่อยนะครับ เพราะว่าก็ประสบการณ์ก็ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ เพิ่งออกรถมาได้ประมาณแค่ปีนึง ประสบการณ์ยังไม่เยอะนะครับ นี่มาแล้วครับ น้องชายเราก็ขับรถมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปขึ้นรถกันนะครับ ตอนขึ้นรถก็จะตะขักหน่อยนะครับ เพราะว่าข้าวของเยอะนะครับ แล้วก็ถือกล้องด้วยมือนึงนะครับ อันนี้เราปิดเสียงไว้นะครับ ไม่ให้มีเสียงดังมากจนเกินไปนะครับ เราก็เลยปิดไปเลย ก็เอาเป็นแต่เสียงเราแล้วกันนะครับ เสียงอาจจะยังไม่อันนี้นะครับ เป็นคนเสียงไม่เพราะเท่าไหร่นะครับ รถเราก็ออกจากโรงแรมแล้วนะครับ ถนนโล่งนะครับ ตอนประมาณตี 5 ถนนยังโล่งอยู่นะครับ อันนี้เราก็เดินทางมาถึงที่จังหวัดอยุธยาแล้วนะครับ ทุกคน ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณก็ เกือบ1ชั่วโมงนะครับ ประมาณเกือบ1ชั่วโมง เพราะเราก็ขับรถกันไม่เร็วนะครับ น้องกับ เราเนี่ยจะขับกัน แบบค่อยๆไปนะครับ ขับแบบปลอดภัยที่สุดนะครับ เราจะไม่รีบ เราจะไม่เร่งนะครับ คือถ้าเราขับแบบปลอดภัยอะครับ ไม่รีบจนเกินไป ไม่ช้าเกินไป มันก็จะเป็นผลดีต่อเราตรงที่ รถของเราไม่เกิดอุบัติเหตุ แล้วก็ไม่สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นด้วยนะครับ แล้วก็จะไม่มีคนอื่นมาสร้างความเดือดร้อนให้เรา เพราะว่า เรา จังหวะเบรกจังหวะอะไรมันก็จะ แบบทันนะครับ เหยียบเบรกทันไม่ ไปชนคนอื่นเขาเวลาเขาเบรก รีบๆหรือว่าเบรกแบบเขาเรียกอะไร เบรกกระทันหันนะเบรกกระทันหันครับ ตอนนี้เราก็เข้าสู่จังหวัด สระบุรีกันแล้วนะครับ ทุกคน อันนี้ตรงนี้เป็น ถ้าเราจำไม่ผิดก็ตรงนี้ก็น่าจะเป็นบริเวณอำเภอแก่งคอยนะครับ จังหวัดสระบุรี นี่มีพระองค์ใหญ่อยู่ข้าง ทางที่เราผ่านด้วยนะครับ เราก็ยกมือสักการะพระไหว้พระก่อนนะครับ แล้วเราก็จะเดินทางกันต่อนะครับ เพื่อให้ ขอพรเพื่อให้เดินทางปลอดภัยนะครับ เราใช้เวลาในการเดินทาง จาก แก่งคอยเข้าไปหาจังหวัด นครราชสีมาอำเภอปากช่องก็ใช้เวลา ประมาณ เกือบ1ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ เพราะเราก็ขับช้าอยู่เหมือนกันนะครับ ขับขี่ปลอดภัยครับ ไม่รีบไม่เร่งนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกัน EP ต่อไปนะครับ เดี๋ยว EP นี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ